สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์แล้วก็นี่เจ๋งนะฮะก็คันนี้เป็น2020 เดิมๆใส่กล่องกะ
อืม
remap
อ่า
เอ๊ะมันก็ทั่วไปทำไมช่างอ้วนถึงถ่าย
อืม
คือต้องการให้รู้ว่าเนี่ยรถบ้านรถใช้งานดูของข้างหลัง
ทุกของเลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบต้องการใช้งานจริงๆแล้วคันนี้พามาหมดเลยครับทั้งเมียทั้งแม่
ใช่
แต่เมียมาด้วยแน่นอน
ใช่
มาดูสติกเกอร์ข้างหลังหัวอีอันครับคันนี้
<laughs>
สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์แล้วก็นี่เจ๋งนะฮะก็ วันนี้มาถ่ายคลิปครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายหลายคลิปแล้วบางไม่มีงานทำนะฮะ ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิป แบบไม่ได้ทุกวันอะ
อ่า
2-3 วันที 3-4 วันทีเพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอะไร รถมันก็เหมือนกันสเต็ปแบบมาแบบพอๆกันอะไรแบบนี้
ใช่ อืม
หมายความว่ารถเดิมๆมาใส่กล่องเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่า มันจะได้ประมาณไหนแต่อันไหนที่แบบ
อืม
แปลกๆหรือว่าอะไรที่แบบเพิ่มเติมมา <coughs> หรือว่าสเต็ปไหนที่ยังไม่เคยลงผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูหรือแบบ ชุด 20,000 30,000 40,000 50,000 อะไรเนี่ยก็จะพยายามถ่ายมาให้ดูนะฮะแต่ถ้าเป็นใส่กล่องหรือ remap อย่างเดียวอะ แล้วแต่โอกาสถ้าว่างก็จะถ่ายถ้างานเยอะก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ
อืม ใช่
ส่วนลูกค้าคนไหนที่อยากให้ผมถ่ายคลิป ก็บอกกันก่อน
อ่าใช่
แล้วก็ ต้องถามว่าจะให้ถ่ายเนี่ยในรถมีอะไรบ้าง
อืม
บางทีเนี่ยรถไม่มีอะไรเลย
เออแค่อยากถ่ายเฉย
แค่จะถ่ายเฉย ผมก็ไม่รู้ว่าจะนำเสนออะไร
ใช่คนดูก็เบื่ออีก
เดี๋ยวคนจะไม่ดูอีก
เออ
พอคนไม่ดูถ่ายไปปุ๊บ เจ้าของมาดูเฮ้ยทำไมคนดูของรถผมน้อยจังอะไรแบบนี้
อ่าใช่
อะไรแบบนี้ ก็แล้วแต่ครับถ้าอยากให้ถ่ายก็ถ่ายให้ได้ฮะบอกกันล่วงหน้าหน่อยแต่ว่า ดูสถานการณ์ด้วย
อ่าใช่
ไม่ใช่บอกให้ผมถ่ายแต่ว่า วันนั้นรถจอดรอ20คัน
อ่า
สมมติเฉยๆนะ
อ่า
หรือรออยู่10คัน
อืม
แล้วแบบต้องจูงกันต่อเนื่องอะอะไรแบบนี้ มันก็
ไม่มีเวลาถ่ายเหมือนกัน
ก็อาจจะต้องรอหน่อยอะไรแบบนี้
อืม หรือไม่ทำอย่างมิวเอ็กก็ได้ว่างๆก็เอามาถ่ายถ้าอยากถ่าย
อย่างมีวันนี้คันนั้นนะผมถ่ายไปแล้วแล้วคลิปหาย
นะ อืม
เขาก็ขับจากพระราม2มาให้ถ่ายอีกรอบหนึ่ง
อืม
ใจมันได้
ยอด
อย่างคันนี้เป็น2020 เดิมๆใส่กล่องกะ
อืม
remap
อ่า
เอ๊ะมันก็ทั่วไปทำไมช่างอ้วนถึงถ่าย
อืม
คือที่ผมจะถ่ายให้ดูเนี่ย คือต้องการให้ดูว่าเนี่ยรถบ้านรถใช้งานดูของข้างหลัง
ทุกของเลยอะ
คือของมาเนี่ยแน่นเลย
อืม
คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบต้องการใช้งานจริงๆแล้วคันนี้พามาหมดเลยครับทั้งเมียทั้งแม่
อ่าใช่ ใช่
ไม่รู้แม่พี่เขาหรือแม่เมีย
<laughs> มาหมดเลย
แต่เมียมาด้วยแน่นอน
ใช่
มาดูสติกเกอร์ข้างหลัง หัวอีอันครับคันนี้
ไปใครก็รู้
ต้องบอกเลยคันนี้ฉันมันประวัติไม่ดี ประวัติดีเขาไม่แปะหรอก
นะ
ผมบอกเลยนะผู้หญิงทุกคนอ่ะที่แปะสติกเกอร์ว่า อันนู้นอันนี้อ่ะ
อ่า
อีผู้หญิงที่มันจะขึ้นมานั่งมันไม่ได้ดูสติกเกอร์
ใช่
มันดูเบาะถ้าเบาะว่างมันก็นั่ง
ใช่
ถ้าเบาะไม่ว่างมันก็นอน
<laughs> ปรับบ่อได้
ก็แนะนำนะฮะเวลาผัวไปไหนไม่อยากให้ใครขึ้นนะฮะถอดเบาะออก ถอดเบาะ
นั่งแคปได้
ฮะ
นั่งแคปได้
มึงต้องออกให้หมด แล้วก็เอาหนามมาวางไว้เลยรอบรถ มึงจะไปไหนมึงก็ไป
เอามอไซค์ไปก็ได้
มอไซค์มึงก็ต้องตัดเบาะเหลือครึ่งเดียว
แม่งนั่งที่ก็ได้
มันไว้ใจไม่ได้ผู้ชายสมัยเนี้ย
นะ
ยกเว้นผมคนเดียวเนี่ยแหละ
อ้าว
มีผมคนเดียวเนี่ยแหละที่เป็นหลักเป็นฐาน
ดีนะผมเอาพี่เป็นตัวอย่าง
เออเฮ้ย เจ๋ง มึงจะมาจับมัดมือชกกูอย่างนี้ไม่ได้นะ คันนี้ใส่กล่องกับ remap นะฮะเกียร์3ไปวัยรุ่น
อ่า โอ้โหได้แค่เกียร์เดียวมั้งเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเบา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 แล้วเขาหนัก
แต่ก็รู้สึกว่ามันเดินอ่ะ
เดินนะมันเหมือนอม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 จะลื่นไง
เออใช่
อย่าอมเยอะมันเสียว เสียวคันลื่น
อ๋อ ลึกไหมลึกไหม
ก็เมื่อกี้มึงจุ่มลึกอยู่นะ มึงจุ่มนิดเดียวพอมันลื่น
อ๋อโอเคโอเค แต่มันไปแล้วมันอยากไปให้สุดไง
ไม่ได้รถลูกค้า
เออ ตอนยัดอะนะ
ใช่ มึงยัดแค่เกียร์เดียวมึงอย่ายัดหลายเกียร์ ไม่งั้นแตกเกียร์มึงยัดแตกหมดอะ อะไรเนี่ยเจ๋ง
เกียร์
คุยเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเรา
เกียร์กับครับ
นี่ทำคลิปกันไม่คิดเลยว่าเมียจะมาดูลูกจะมาดูเนี่ย
โตไปมันดูแน่นอน
พ่อผมเป็นคนดีฮะ อย่าสามนะมีแต่ลูกจะเป็นคนดีอันนี้พ่อผมเป็นคนดีครับ ว้าวว้าวว้าว104เลยเหรอ
104 เออ
เกียร์4เองนะ
<laughs>
เหลือๆแล้ว
แล้วแบบไม่ได้กระแทกไปเลยเติมเติมเติมแล้วก็สับ
ก็นี่ครับมันไม่มีอะไรมากเพราะส่วนมากผมจูนก็พอรถเดิมๆเนี่ยเรารู้แรงดันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ถ้ารถสมบูรณ์ก็จะ จูนง่าย
อืม
แล้วก็อีกอย่างควันเนี่ยไม่ต้องเค้นอะไรมากมาย เขาวิ่งทำไมวะนะ
มัน <laughs> ไม่
ที่สัตว์วิ่งแล้วก็เดิน มึงวิ่งทำไมเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้จะวิ่งมาหาสองแถว
ไม่ทันไง ไปแล้วแก้เขินหน่อย
<laughs>
คันนี้รถหนักนะ
อืม
ถ้าเบาก็วิ่งเพี้ยวกว่านี้เมื่อกี้ขนาดรถหนักนะเกียร์4ก็ล่อไป104แล้วอะ
ใช่แป๊บเดียวเอง
ยังไม่สุดเลยบอกให้เจ๋งพอก่อน ก็สำหรับรถเดิมๆก็ลองประมาณนี้ได้ฮะคันนี้รถเดิมจริงๆดูดิดูของใช้งาน
ของเต็มรถเลย
เจ๋งคันเร่งไฟฟ้า 1,990มีไหม
มี
เฮ้ยตัวนี้ไม่มี MI 2
อ้าวฮะมัน รถปีอะไรอ่ะ
MI 1ป่ะวะ MI 2เดี๋ยวเข้าไป
เออว่ะ
MI 2หมด
หมดเลยเหรอ
เอามีแต่ MI 1ผมกดตัว MI 1ใส่ไม่ได้เหรอ
MI1 ถ้าเป็นซูเปอร์แมนมันจะเร่ง เขาเอา
ECU นี่พาไปดูครับรถเดิมๆ
ปี2018
เครื่องอะไรครับ
เครื่อง
2004ใช่ไหม
24
ไม่มี หมดเลยฮะตัว 1,990ไม่มีเลย
ไม่มีตัวอื่นไหม
4,900มีอยู่มั้ง
4,900หรอ
นี่ครับรถใช้งาน ขนของ เดิมๆมีป่ะ 4,900ให้เขาดูหน่อย
9มี
ก็ประมาณนี้ฮะรถเดิมๆ